วอนคนเจียงใหม่บ้านเฮา คนหนุ่มคนเฒ่า เด็กหนุ่มสาวจ้วยกั๋นฮักษา
เลือกตั้งท้องถิ่น ฮ่วมกั๋นใจ๊สิทธิ์อย่างสุจริตโปร่งใส ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลฟ้าฮ่าม ฮ่วมกับเทศบาลตำบลฟ้าฮ่าม รพ.สต. บ้านขะจาว โฮงเฮียนวัดขะจาว กศน. ตำบลฟ้าฮ่าม และ สภ. แม่ปิงเจียงใหม่ ขอเจิญจวนปี้น้องประชาชนจาวตำบลฟ้าฮ่าม ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลตำบล และนายกเทศมนตรีตำบลฟ้าฮ่าม ในวันอาทิตย์ตี้ 28 มีนาคม 2564 เวลา 8 โมงเจ๊า ถึง 5 โมงแลง ณ หน่วยเลือกตั้งที่มีรายจื้อท่านอยู่ เข้าคูหาฮับบัตรสองใบ ใบตี้นึ่งสีม่วง ก๋าเลือกนายกเทศมนตรีได้นึ่งคน ใบตี้สองสีชมพู ก๋าเลือกสมาชิกสภาเทศบาลได้บ่เกินหกคน
บ่ดีลืมนำบัตรประจ๋ำตั๋วประชาชน และอย่าลืมใส่หน้ากากอนามัยตวยเน่อครับ
ประเทศไทยก้าวไกลยังมั่นคง ได้นักการเมืองซื่อตรง อยู่ที่ปลายปากกา ประชาชนต้องไปเข้าคูหาเลือกคนดีเข้าสภาเพื่อพัฒนาชาติไทย